พยัญชนะไทย44ตัวกอไก่อัลเลาะห์สร้างไว้ขอไข่เป็นอาหารขอขวดใส่ของฮาลาลคอควายใช้ไถนาคอคนศรัทธามั่นคอระฆังลั่นดังขาน งองูสัตว์เลื้อยคลานจอจานวางสำรับชอชิงตีฉับฉาบชอช้างเตรียมยกทัพ ซอโซ่ใช้ล่ามจับชอกะเชอคือต้นไม้ ยอหญิงคุมศีรษะดอชะดานั้นของท่านตอปะ ตักปักไว้นานถอฐานใช้รองนั่งทอนางมนโทอยู่ในเรื่องเล่า ทอผู้เฒ่าเราเชื่อฟัง นอเณรต้องอยู่วัดดอเด็กหัดละหมาด ตอเต่ากินผักบุ้ง ถอถุงใส่สกัด ทอทหารยิงองอาจทอธงซาบะชัย นอหนูนำโรคร้ายบอใบไม้ใช้ทำยาปอปลาตัวโตใหญ่ผอผึ้งขยันทำงาน ฝอฝาใช้ ปิดกั้นพอพานใช้วางตั้ง ฟอฟันฉันขาวจังพอสำเภาเขากลางใบมอมาไว้พันอาหรับยอยักษ์เรื่องสมมุติรอเรือเล่นเร็วรุด ลอลิงทำหน้าเป็นวอแหวน เด่นล้ำค่าสอศาลาหน้ามัสยิด สอฤาษีนั่งครุ่นคิดสอเสือช่างดุร้าย หอหีบลอยน้ำมาลอจุฬาคือว่าวไทยออ่างมีหลายใบฮอนกฮูกสุดท้ายเอ่ย